ทำไมต้องเรียนแต่งหน้าใช่ไหมคะ ทุกคนเคยได้ยินคำว่า first impression ไหมคะ เรื่องของการแต่งหน้าเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในทุกๆโอกาสในชีวิตของเราเลยนะคะ เราจะสโคปเนื้อหาการแต่งหน้าตัวเองวันนี้นะคะ การแต่งหน้าพื้นฐานจากคนไม่เป็นเลยนะคะ ให้อยู่ที่การแต่งหน้า everyday look กับขยับขึ้นไปอีกนิดนึง หน้าออกงานอีกนิดนึงนะคะ แต่งหน้าตามไลฟ์สไตล์นะคะ ซึ่งทุกคนจะได้เรียนในคอร์สนี้ และไม่ต้องกังวลนะคะว่า เอ๊ะ แล้วจะแต่งได้ไหม ไม่เคยเรียนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่งได้แน่นอน เราจะไป step by step เนาะ ชุดแปรงแต่งหน้าเนี่ยนะ ไม่จำเป็นต้องมีเยอะเหมือนช่าง เคยซื้ออายแชโดว์มา <laughs> แล้วนะคะ ใช้ไม่เป็นเลย คลาสนี้คงจะได้เอามาใช้กันนะคะ แต่ว่าการทาปากในแบบใหม่เนี่ย เขาชอบปากแบบเบิร์นเบิร์นเบลอเบลอนะคะ กดปั๊มทีเดียวเลย ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ อย่างสองตัวนี้เป็นตัวที่อยู่แนะนำเลยนะคะ
ถ้าเราไม่มีความรู้พื้นฐานเรื่องของการบำรุงผิวทำความสะอาดผิวเนี่ยก็จะส่งผลกับผิวของเราในระยะยาวค่ะ